Chaos Zero Nightmare นะครับเป็นเกมที่ดูผิวเผินเหมือนจะไม่มีอะไร แต่จริงๆแล้วมันเป็นเกมที่มี mechanic ที่ค่อนข้างลึกประมาณหนึ่งเลยนะครับ หลังจากที่ผมได้มาลองเล่นดูแล้วเนี่ยก็พบว่ามีหลาย ๆ อย่างเนี่ยที่ยากมากที่จะทำความเข้าใจแล้วก็แบบรู้สึกพลาดมากกับบางอย่างที่ตัดสินใจไปในเกมอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็วันนี้เนี่ยผมก็เลยอยากจะมาทำคลิปไวๆให้เพื่อน ๆ ได้ฟังกันนะครับว่ามันมีอะไรบ้างที่ผมรู้สึกว่าผมน่าจะรู้ให้เร็วกว่านี้ครับจะได้ไม่พลาดแบบที่ทำอยู่ทุกวันนี้นะครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนั่นแหละอ่ะมาว่าแล้วไปเริ่มกันเลยดีกว่าครับสำหรับอย่างแรกนะครับเป็นอย่างที่ผมคิดว่าไม่ใช่ทุกคนที่อยากจะฟังครับ เรื่องนี้คือผมอยากให้ทุกคนเนี่ยศึกษาเกี่ยวกับ meta ของเกมสักนิดหนึ่งครับนิดเดียวก็พอไม่ต้องเยอะมากนะครับ เอาให้รู้คร่าวๆว่าแบบเขาเล่นตัวอะไรกันตัวอะไรโกงอะไรแบบนี้นะครับ จะได้ไม่ต้องเป็นเหมือนผมที่เรียกว่าปั้นมั่วปั้นซั่วเลยคือ ตัวไหนที่รู้สึกว่าอืมน่าจะดีนะ ลองปั้นดูแล้วกันสรุปแล้วมันไม่ได้ดีอย่างที่คิดนะครับ หรือมันอาจจะดีแต่ว่ามันอาจจะต้องใช้ deck ที่โหดมากๆ จนกว่ามันจะแบบสามารถ perform อยู่ในจุดที่แบบว่ามันจะดีมากๆอ่ะเทียบกับบางตัวที่เป็น meta เนี่ยแค่ตัวมันล้นๆอ่ะมันก็โหดแล้วอะไรประมาณนี้นะครับ มันก็จะช่วยประหยัดในการที่เราไม่ต้องปั้นตัวแบบกระจัดกระจายไปไปมาๆนะครับ ดูดิ เห็นไหมเนียผมเนี่ยเป็นตัวที่เก่งมากนะ แต่ว่ามันเลเวลแค่ห้าสิบเหตุผลเพราะว่าผมมามี material ไม่พอครับ ดูดิแคสเซียสผมเลเวลห้าสิบ เออแบบเนี้ยผมปั้นอาเมียเลเวลห้าสิบแล้วก็ผมก็ปั้นคาลิเป้มาทำไมก็ไม่รู้ ปั้นฮารุอีกปั้นเลนัวอีกคือแบบมัวซั่วไปหมดเลยครับ ซึ่งในเกมนี้นะครับไอ้พวก material ที่ใช้ในการอัพเลเวลเนี่ยคือตรงนี้เนาะเดี๋ยวผมกดให้ดู ทั้งตัวที่ใช้โปรโมทนะครับที่ไม่ใช่อันเนี้ยอันที่ใช้โปรโมทอะกับอันที่ใช้อัพเลเวลเนี่ยก็คือแบบได้มายากมากๆ การที่เราจะไปลง simulation เพื่อที่จะฟาร์มเนี่ยมันวันหนึ่งได้ จิ๋วเดียวเองอะน้อยมากๆครับ คือผมก็เลยไม่แนะนำให้เพื่อนๆเนี่ยปั้นตัวแบบมั่วซั่วแบบผมนะครับ ถ้าทางที่ดีเนี่ยอยากให้ดู meta ณตอนนะที่เพื่อนๆกำลังจะเริ่มเล่นเกมนิดนึงนะครับว่าตอนนี้เขาเล่นอะไรกันอยู่ครับ แล้วก็มันจะทำให้การเล่นเกมของเพื่อนๆเนี่ย smooth มากขึ้น แล้วก็ไม่ต้องมากังวลว่าแบบอุ้ยทำยังไงดีนี่เป็นที่เราเล่นไม่ผ่านเนี่ยมันกากเพราะฝีมือเราหรือเปล่าหรืออะไรแบบนี้จริงๆแล้วมันอาจจะเป็นที่ตัวละครมันไม่เก่งเท่าที่ควรก็ได้นะครับ มันมีตัวละครฟรีหลาย ๆ ตัวเลยนะครับ แล้วก็ตัวละคร สี่ ดาวเนี่ยที่เก่งมากๆนะครับ แล้วก็ ห้า ดาวบางตัวที่ไม่ได้เก่งอย่างที่คิดครับ อย่างเช่นคาลิเป้อย่างเงี้ย จริงๆคาลิเป้ไม่ได้ไม่เก่งนะครับ เพียงแต่ว่า meta ของเกมตอนนี้มันไม่ได้เป็นการมาตั้งโล่อะไรแบบนี้ เดี๋ยวต้องรอดูใน patch หน้าที่มีแบบ Spiral Tower ขึ้นมาที่เขาสัญญาว่าจะมีgameplay play style แบบใหม่ๆเนี่ย มันอาจจะต้องใช้ตัวโล่มากขึ้นก็ได้ แต่ว่าตอนนี้มันยังไม่ได้ใช้ครับ ซึ่งผมก็ปั้นมาซะจัดเต็มเลเวล หกสิบ เลยคือแบบเสียดายมากครับ พูดตรงๆ ไม่ได้ใช้ทำอะไรเลยตอนนี้ กับอีกอย่างนึงตัวละครฟรีที่ผมพูดถึงเมื่อกี้นะ อย่างเรกับมิกะเนี่ยคือโหดมากๆนะครับ เป็น สอง ตัวที่แทบจะเรียกได้ว่าอยู่ในหลาย ๆ ทีมแบบเยอะมากๆครับ ไม่เชื่อเพื่อนๆสามารถไปดูได้ใน ladderboard ตอนนี้นะครับ ก็ ทุกๆทีมเนี่ยอย่างน้อยน่าจะมีเลแน่นอน ส่วนมิกะนี่ก็อาจจะมีบ้างไม่มีบ้างแล้วแต่นะครับ แต่ว่ายังไงลง Chaos เนี่ยมิกะก็ถือว่าทำได้ดีประมาณหนึ่งเลยครับ ซึ่งวิธีการดู Meta นะครับก็ไม่ได้ยากมากหลักๆ ก็คือมาที่ Leaderboard นั่นแหละว่าเขาเล่นอะไรกันนะครับ อย่างอันเนี้ยซีซั่นนี้นะครับจะมี Merit Ranking ตรงนี้ ถ้าเข้ามาดูก็จะเห็นว่าเขาเล่นทีมอะไรกัน เพื่อทำ damage ได้เยอะขนาดนี้นะครับ ซึ่งในซีซั่นอื่นๆ อาจจะไม่ใช่ Leaderboard ของไออันนี้แล้วแต่ว่ายังไงซะผมเชื่อว่ามันก็จะมี Leaderboard อื่นๆ ให้เราได้ติดตามกันแหละว่าแบบซีซั่นนี้คนเขาเล่นอะไรกันนะครับ แล้วก็เนี่ยสามารถกดเข้าไปดูได้ด้วยว่าการ์ดเขาเนี่ยใช้การ์ดอะไรนะครับเนี่ย deck ใช้อย่างนี้ มีอย่างหนึ่งที่ดูไม่ได้คือ Memory Fragment ซึ่งผมไม่เข้าใจว่าทำไมมันไม่ให้ดูมันอาจจะทำไม่ทันก็ได้มั้งไม่รู้เหมือนกันนะครับสำหรับเรื่อง Meta ก็ประมาณนี้แหละครับ หัวข้อถัดไปครับคือเรื่อง Save Data ครับ เพื่อนๆเคยสงสัยไหมว่าเวลาที่เพื่อนๆลง Chaos ไปแล้วก็ลบการ์ดนู้นการ์ดนี้ไป มีก๊อปการ์ดนู่นนี่นั่นบ้าง แล้วก็มีการแบบเอาการ์ด monster มาหรือว่าซื้อการ์ดเพิ่มมาเยอะแยะมากมายเลย แต่พอออกมาจาก Chaos แล้ว เอ๊ะ การ์ดที่ลบไปเนี่ยมันโผล่กลับมาได้ยังไงกันนะ การ์ดที่เราก๊อปไปแล้วทำไมมันไม่ก๊อปมาวะ นั่นเป็นเหตุผลคือเรื่อง Save Data เลยครับ เรื่อง Save Data เนี่ยจริงๆไม่ได้ยากมากนะครับ แต่จริงๆควรรู้ไว้นิดหน่อย หลักๆ แล้วเนี่ยมันมีวิธีการคำนวณของมันแบบเยอะแยะยุบยับนะครับ เพื่อนๆสามารถไปศึกษาลึกๆได้อีกทีหนึ่งนะครับ ถ้าเพื่อนๆต้องการจะฟาร์มแบบ Super End Game Deck อะไรประมาณนั้นแล้วนะครับ แต่ว่าถ้าเพื่อนๆผ่านเข้ามาฟังคลิปนี้นะครับ ผมอยากให้รู้อย่างเดียวเลยว่า ทุกๆอย่างที่ทำนะครับ มีราคาหมดครับ จริงๆผมจะบอกว่าทุกๆอย่างก็ไม่ค่อยถูกครับ เพราะว่าไอ้พวกการ์ดพวกเนี้ยเริ่มมาเราจะมี สี่ ใบเนาะเวลาลง Chaos อะแล้วการ์ดที่ได้เพิ่มขึ้นมาหลังจากนี้อีก สี่ ใบอะมันก็จะไม่ได้กินพื้นที่ Save Data อะไรครับ หรือว่าการได้ Epiphany ของการ์ดพวกนี้นะครับ ก็ไม่ได้ทำให้กินพื้นที่ Save Data หรือ Faint Memory เลยครับ แต่ว่าไอ้ส่วนที่กินเนี่ยคือพวกที่มันโหดๆทั้งหลายลองจินตนาการนะว่าแบบหนึ่งคือการมีการ์ดที่แบบได้ Epiphany แบบเทพอ่ะเขาเรียกว่าอะไร Divine Epiphany อ่ะอันเนี้ยมันก็จะกินพื้นที่ Faint Memory เข้าไปครับสองคือการลบการ์ดที่เราไม่อยากได้ครับเออมันดูโกงเนาะลบการ์ด heal ลบการ์ดอะไรเนี่ยอ่ะพอมันดูโกงปุ๊บเนี่ยมันก็จะกินพื้นที่ Faint Memory ครับอย่างที่ สาม คือการ Copy การ์ดครับการ Copy การ์ดเนี่ยก็จะทำให้กินพื้นที่ Faint Memory เหมือนกันครับแต่ว่าการ Copy ครั้งแรกเนี่ยจะไม่ได้กินนะครับแต่ว่าครั้งถัดๆไปเนี่ยมันก็จะกินมากขึ้นเรื่อยๆเอาแล้วผมลืมพูดไปคือการลบการ์ดก็เช่นกันครับลบครั้งแรกอาจจะไม่เสียอะไรเลยแต่ถ้าลบครั้งที่ สอง ครั้งที่ สาม ครั้งที่ สี่เนี่ยมันก็จะเสีย Faint Memory เยอะขึ้นเรื่อยๆย้ำว่าเยอะขึ้นเรื่อยๆนะครับจาก สิบ เป็น สามสิบ เป็น ห้าสิบ อะไรเป็นร้อยอะไรประมาณนี้เลยนะครับอย่างที่ สี่ครับคือการซื้อการ์ดเพิ่มครับพวกการ์ดแบบ common card ทั้งหลายนะครับที่เราซื้อมาจากร้านค้าหรือไม่ก็เราได้จาก quest อะไรก็แล้วแต่ใน Chaos เราเนี่ยก็จะกินพื้นที่เช่นกันครับ ส่วนตัวเลขทั้งหลายเนี่ยผมขอไม่ลงรายละเอียดแล้วกันนะครับ เดี๋ยวไว้อาจจะแยกเป็นคลิปเรื่อง Save Data ซึ่งจริงก็มีคนไทยทำเยอะแล้วแหละ แต่ว่าผมอยากให้เพื่อนๆรู้ว่าไอ้ action พวกเนี้ยที่ผมพูดไป สี่ อย่างเมื่อกี้ มันทำให้ Save Data เราเพิ่มขึ้น เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วเวลาระหว่างเราลง Chaos เนี่ย ผมแนะนำให้เพื่อนๆกดที่ซ้ายบนนะครับ แล้วก็ดูตลอดเวลาว่าตอนนี้ Faint Memory เรา Max อยู่ที่เท่าไหร่ สูงสุดอะได้เท่าไหร่เนาะ แล้วก็ตอนนี้เราใช้ไปแล้วเท่าไหร่ แล้วก็คำนึงไว้เลยว่า อ๋อ การกด Copy หรือการกดลบ หรือการกดเอ่อ Epiphany ของเทพเนี่ย มันจะกินพื้นที่เข้าไปอีกอย่างต่ำๆสิบถึงสามสิบ อะไรประมาณนี้อืมก็จะทำให้เพื่อนๆสามารถเห็นภาพคร่าวๆได้ว่า เอ้ย เราสามารถทำนู่นทำนี่ทำนั่นได้ไหม หรือทำไม่ได้เลยอะไรประมาณนี้ครับ ซึ่งถ้าเราใช้พื้นที่ Save Data เกินนะ สมมุติเราได้ร้อยเราใช้ไปหนึ่งร้อยห้าสิบเนี่ย มันก็จะทำการ revert action บางอย่างที่เราทำ เช่น จากที่ลบการ์ดไปแล้ว มันกลายเป็นยกเลิกการลบนั้น พอเราออกจาก Chaos มา การ์ดที่เราลบไปมันก็เลยยังอยู่ครับ ประมาณนี้ครับสำหรับ Save Data อย่างถัดไปครับ ผมอยากจะมาพูดถึงเรื่อง Simulation บ้าง เพราะว่ามันมีหลายอย่างให้ฟาร์มมากเลย ไม่ว่าจะเป็น Growth ไว้อัปเกรดตัวละคร แล้วก็เอ่อสำหรับการโปรโมชั่นของ Combatant Promotion Partner แล้วก็มี Potential แล้วก็ Memory Fragment แล้วก็ไอ้ Weekly เนาะ Weekly นี่ผมคงไม่ต้องพูดเนาะ มันต้องทำอยู่แล้วแหละ เพราะว่ามันจะได้เอ่อไอ้อันเนี้ยที่เอาไว้อัพ Potential ส่วนไอ้ห้าอันที่เหลือเนี่ย เราควรฟาร์มอะไรดี ผมจะพูดอย่างนี้ละกัน สรุปง่ายๆก่อนเลยคือควรฟาร์ม Potential และก็ Memory Fragment ครับ เหตุผลเพราะว่า Potential กับ Memory Fragment เนี่ยแทบจะไม่สามารถหาได้จากที่อื่นเลย จริงๆ Memory Fragment มันก็ได้จาก Chaos บ้างอะไรบ้าง Potential ก็ซื้อจากร้านค้าแบบได้ แต่ว่าพวกเนี้ยอย่างของไว้อัพเลเวลตัวละครอ่ะ จริงๆแล้วอ่ะคือฟาร์มไปผมรู้สึกว่ามันไม่ค่อยคุ้มค่า Energy ละกัน Energy มันหายากเนาะ ที่ผมพูดแบบนั้นเนี่ยก็เพราะว่าไอ้ตัวที่ไว้อัปเกรดเอ่อ Combatant เนี่ยเราสามารถหาได้จาก Battle Mission ครับ เรามาที่ Mission เนาะ แล้วก็มาที่ Battle Mission เนี่ย ถ้าเราเล่นไปจนสุดแล้วอ่ะ มันจะมี Battle Mission ระดับเขาเรียกว่าอะไร ระดับ Abyss อะให้ลงครับเนี่ย ไอ้ Battle Mission ระดับ Abyss เนาะ สมมุติผมกดให้ดูสักด่านหนึ่ง ลงไปด่านหนึ่งเนี่ย มันจะได้ประมาณเนี่ยของ Combatant เนาะ ประมาณ สิบ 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 กว่า แล้วของเอ่อ Partner ประมาณอีกสักนิดหน่อย ประมาณ สิบ อ่ะ ตีกลมๆเป็นอย่างละ สิบ แล้วกันอะไรประมาณนี้ ซึ่งมันมีหลายด่านมาก แล้วก็เราสามารถมาฟาร์มตรงนี้เอาได้เพื่อที่จะได้เอ่อเอาไปอัปเกรดตัวละคร แล้วผมย้อนไปข้อหนึ่ง ถ้าทุกคนศึกษาว่า Meta เขาเล่นอะไรกันเนี่ย เพื่อนๆจะไม่ต้องใช้ไอที่อัพเลเวลหรืออัพ partner เยอะขนาดนั้นครับ พูดจริงนะ หรือถ้าไม่พอจริงมาฟาร์มตรงนี้แหละ มันก็จะไม่ได้ฟาร์มเยอะขนาดนั้นอยู่ดี อ่ะ ทีนี้กลับไปที่เรื่อง Simulation ครับ ก็กลายเป็นว่าไอ้ growth เนี่ยฟาร์มแล้วไม่คุ้มแล้วเนาะ ทีนี้ combatant combatant ก็ อืมถ้ามันขาดจริงก็ต้องฟาร์มแหละ แต่ว่าเราไม่ได้โปรโมท combatant บ่อยขนาดนั้นเนอะย้อนกลับไปข้อแรกแล้วว่าแหละ ถ้าเราศึกษา meta อย่างเงี้ยเราก็จะรู้ว่าเขาเล่นอะไรกันเนาะเราก็จะไม่ต้องอัพตัวละครเยอะขนาดนั้น ทีนี้มันก็เลยกลายเป็นว่า potential กับ memory fragment เนี่ยเป็นสิ่งที่คุ้มที่สุดในการฟาร์มครับ หลักๆ ผมคิดว่า potential แหละ memory fragment เนี่ยก็เอ่ออาจจะลองลงมาแล้วกันหลังจากที่เราอัพ potential ไปประมาณหนึ่งแล้ว แล้วเราต้องการจะ min max ตัวละครเนี่ยเราก็สามารถมาฟาร์ม memory fragment แบบจริงๆ จังๆ เพราะว่าช่วงแรก memory fragment มันก็มีใช้นะ เวลาเราลง chaos เราก็ได้มาแล้วก็ใส่ๆไปก่อนเนาะ แล้วพอเราอยาก min max เนี่ยเราก็ค่อยมาฟาร์ม memory fragment เพิ่มครับ โอเค อย่างสุดท้าย อย่างสุดท้ายก่อนจะไปฟาร์มเราจะไปลง chaos อะไรเนี่ย ผมอยากให้เพื่อนๆมาที่ Ark City นะครับ แล้วก็โฟกัสเรื่อง Research ครับ มันจะมีตุ่มอันนึงที่ทำให้เราเหมือนทอยเต๋าซ้ำได้ แล้วก็ reroll ย้อนอดีต เวลาเลือกการ์ดผิด เลือกการ์ดเล่นผิดเนาะ ประมาณนั้นอ่ะ มันสามารถทำได้ครับ มันอยู่ตรงไหนวะ ผมจำไม่ได้ เนี่ยเนี่ยอย่างเนี้ย พอจุดที่เลเวล ห้าสิบห้า เนี่ย มันก็จะได้ Reroll Dice ก็คือเวลาให้เราทอยเต๋าไม่ติดเนี่ย เราสามารถกด reroll ซ้ำได้เนาะ ก็มีโควต้าของมันอยู่แหละ แต่ว่าหลักๆมันก็ดีกว่ากดอะไรไม่ได้เลย อย่างเวลาเราเจอแบบการ์ดที่เราอยากได้มากๆ หรือว่าเอ่อบางอีเวนท์ที่เราอยากได้มากๆเนี่ย แล้วมันทอยเต๋าไม่ติดอ่ะ มันก็เซ็งอ่ะเนาะ มันทำให้การฟาร์ม deck ของเรามันยากขึ้นอ่ะ ทีนี้ผมก็เลยรู้สึกว่าอันนี้สำคัญมากๆครับ พยายามอัพมาให้ถึงก่อน แล้วก็จะมีตรงนี้ด้วย อี พี Skill Redraw นะครับ ก็สามารถอัพได้เหมือนกันที่เลเวลเจ็ดสิบ ก็จะค่อนข้างเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆในการลง Chaos เลยแหละ แต่ว่าการที่จะอัพมาถึงตรงนี้ได้เร็วๆเนี่ย ผมจริงๆคิดว่าไม่ต้องอัพทุกอย่างจนเต็มก็ได้นะ ผมไม่ได้อัพทุกอย่างจนเต็มอะว่างี้ดีกว่าเดี๋ยวเห็นปะตรงนี้ยังสี่อยู่เลย แล้วตอนแรกเหมือนผมอัพตรงนี้ไม่เต็มด้วยมั้ง คือไม่ได้โฟกัสที่อัพให้เต็มก่อนแล้วค่อยไปเรื่อยๆ แต่ว่าผมพยายามจะไปให้ได้ไกลที่สุด แล้วพอมันไปไม่ได้ค่อยย้อนกลับมาอัพครับ มันก็จะทำให้เรามาถึงจุดเนี้ยอัพตรงเนี้ยให้ได้แบบเร็วกว่าปกตินิดหน่อยครับ อย่างสุดท้ายที่อยากจะพูดครับ คือเวลาที่เพื่อนๆลงไอเออเขาเรียกว่าอะไร basin เนาะอะไรประมาณนั้นนะแล้วได้ไอ Zeronium อันนี้มาเนาะอยากให้เพื่อนๆเอามาซื้อนี่ครับ Multi Dimensional Alignment Material สาเหตุเพราะว่ามันสามารถใช้ในการ craft เอ่อ memory fragment ที่เราต้องการได้ เวลาที่เรา craft memory fragment เนี่ย ถ้าเรามาที่สักตัวหนึ่งเนาะ แล้วเรากด craft เนี่ย ถ้าเรากด craft เฉยๆอ่ะ มันก็ไม่ได้ใช้ไอไอ multi dimensional อะไรเมื่อกี้หรอกครับ แต่ว่าถ้าสมมุติว่าเราเลือก mod เลือก mod เอาต้องมาอันนี้เนาะ แล้วเราเลือก mod สมมุติเราอยากได้เอ่อ instinct damage อย่างเงี้ย อ่ะ เห็นปะมันบอกว่าผมไม่มี material เพราะว่ามันจะต้องใช้ไอ้ multi dimensional เนี่ย มันจะทำให้การทำ memory fragment สำหรับตัวละครที่เพื่อนๆกำลังปั้นอยู่เนี่ย มันง่ายขึ้นเยอะมากๆนะครับ ก็ไม่อยากจะให้ใช้ Zeronium ไปกับการซื้ออะไรที่ไม่มีประโยชน์นะครับ คือไอเนี้ยมันซื้อได้ต่อเดือน หนึ่งอัน เพราะว่ามันมีความหมายของมันอยู่ครับ ก็ multi dimensional เนี่ยมันจะซื้อได้ที่ Zeronium แล้วก็น่าจะซื้อได้จากที่อื่นอีกหรือเปล่า ผมจำไม่ได้ขอดูแป๊บ Black Horn Trade ไม่มี หมดแล้ว จริงๆมีอีกที่หนึ่งน่าจะเป็น Nono Shop ที่อยู่ใน Ark City แต่ว่าผมก็ไม่เคยมีพอที่จะซื้อเลยเห็นปะมันใช้ตั้ง หนึ่งพัน เนี่ย ผมได้ สองร้อย ผมก็ซื้ออย่างอื่น ซื้อไอเนี่ยมาอัพ Research Facility ให้มันเต็มก่อน แล้วก็ซื้อพวกเกรด Policy ใช้ปั๊มเวลาแบบ Policy เราที่ออกมามันห่วยก็พยายามจะเอาพวกนี้ไปปั๊มให้มันได้แบบเกรด S อะเนาะอ่ะก็ประมาณนี้แหละครับสำหรับ trick ที่ผมพูดไปน่าจะมีประมาณ ห้า อย่างก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับผู้เล่นใหม่นะครับ เพราะว่าจากประสบการณ์ผมแล้วหลังจากช่วงแรกที่ผมเล่นมาเนี่ยคือเจอนู่นนี่นั่นแบบงงเยอะมากผมเลยอยากมาทำคลิปแบบให้เพื่อนๆได้ฟังกันครับสำหรับใครที่ชอบคลิปแบบนี้เนี่ยก็ฝากกดไลค์ให้กันนิดนึงนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะทำคลิป Chaos Zero Nightmare ออกมาเรื่อยๆนะครับ รวมถึง poe ด้วยก็ยังทำอยู่เรื่อยๆแหละไม่ได้เลิกเล่น poe แต่อย่างใดนะครับ แต่ก็อันนี้ก็เป็นอีกเกมหนึ่งที่ผมเล่นแล้วรู้สึกสนุกก็เลยอยากมาทำคลิปให้เพื่อนๆได้ฟังกันครับ สำหรับวันนี้เนี่ยผมก็ต้องลาไปก่อนเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าผม Have a so nice day นะครับ